สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องครัวไทยนอร์เวย์จ้า มื้อนี้พามานั่งหน้าบ้าน <laughs> จะออกไปถอนหญ้าถอนหญ้าไอ้ตรงที่ว่าจะปลูกมันฝรั่งอะค่ะ อันที่แล้วที่ว่าเตรียมเตรียมดินไว้ดินดินไว้นั่นปลูกแล้ว แต่ว่าบ่พอ พื้นที่บ่พอมันฝรั่งเหลือพี่น้อง มันฝรั่งเหลือก็เลยจะไปถอนถอนหญ้าออก เพื่อที่จะปลูกมันฝรั่งอีกเสียดายมันน่ะนะบ่อยากถิ่มอะนะค่ะ ก็พามานั่งใส่รองเท้าก่อนอยู่หน้าบ้าน <laughs> เพราะว่ารองเท้าที่ออกออกไปเฮ็ดงานสวนนั่น จะถอดไว้จะถอดไว้ข้างนอกบ่เอาเข้าไปข้างในมันเปื้อนดิน มันเปื้อนขี้ตมมันเปื้อนเอ้ยมันเปื้อนขี้ดินน่ะนะ ค่ะ เอามานั่งใส่รองเท้าก่อนแล้วก็มา say hello เปิดคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีอ่าพี่น้องแฟนเพจ อ่าทางบ้านทุกคนค่ะ แดดมาส่องพี่น้อง แดดช่วงนี้แดดออกดีดีคิดว่าหิมะมันคงจะบ่ตกแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังยังยังมีหนาวอยู่นะยังมีหนาวอยู่ หนาวช่วงอ่า หัวค่ำแล้วก็ช่วงเช้าพี่น้องคะ ไปค่ะไปถ้าไปเอาอุปกรณ์กันแล้วก็ไปถอนหญ้ากันนะคะ อันนี้กิ่งไม้ที่ตัดมาชำไว้พี่น้อง ใบเริ่มออกแล้ว เริ่มแตกใบแล้ว อยากสิฮู้ว่ามันคือใบอิหยังอะนะ เฟิร์นก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ <laughs> ยังบ่ได้เลิกตัดพี่น้องค่ะ มาอุปกรณ์ก่อน อันนี้ยกยกร่องผักไว้แล้วค่ะ แต่ว่ารอรอลง ยกร่องผัก คิดว่าจะปลูกพริก ปลูกพริก ปลูกมะเขือเปราะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแตงโม แตงโมกับฟักทอง เห็นปะ แตงโมกับฟักทอง อากาศดีค่ะมื้อนี้อากาศดี ช่วงนี้อากาศดีซุมื้อเลย เมื่อวานไปตกปลาตอนหัวค่ำเราออกไปสองทุ่มเพราะว่าพระอาทิตย์มันยังบ่ทันตกดินนะนะ อ่ามันยังมีแดดอยู่ออกไปสองทุ่มได้ปลาสองตัวพี่น้อง <laughs> ได้ยินเสียงผึ้งบ่พี่น้อง ผึ้งบิน วนหัวข่อยอยู่ มาถึงที่แล้วค่ะ มา จะว่าเสียดายตรงตรงนี้เด้ไอ้ ต้นใบฟันสิงโตนี่มันหลายไหม อ่า แต่ว่าก็ แต่ว่าก็จะต้องเอาออกอะเนาะเพราะว่าเราจะปลูกมันฝรั่งอะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ใบฟันสิงโตหลายหลายแต่ว่ามันยัง ยังบ่ทันใหญ่เนี่ย ก็จะ รอบที่แล้วนั้นเฮ็ดเฮ็ดตรงนี้แม่นบ่ปลูกปลูกเรียบร้อยแล้ว แล้วรอบนี้ก็จะเฮ็ดต่อยาวออกมานี่ ต่อยาวออกมาถึงพุ่นเลย ถึงพุ่นเลย เห็นบ่เพราะว่ามันฝรั่งมันเหลือนะพี่น้อง เออ มันฝรั่งเหลือก็จะปลูกให้เบิดเนี่ย แต่ว่าตรงนี้นี่ใบฟันสิงโตหลายแฮงพี่น้องเพียอืมมาเกิดหยังบ่อนนี้เนาะนี่เนาะน่ะพี่น้องเห็นบ่ที่เขาเอาไปแกงแทนแกงขี้เหล็กนะพี่น้องค่ะ ตรงนี้หลายหลายเด้อืมอย่าสร้างมาเถอะเดี๋ยวมาเอาหญ้าออกกัน เฮ็ดแค่นี้ก็เมื่อยพี่น้องแค่เมื่อยยังเมื่อยก้มปวดหลัง น้ำส้มสดชื่น สามีคือสิไปตกปลาพี่น้อง ตกปลาอยู่ท่าเรือล่ะค่ะบ่ได้ออกบ่ได้ออกไปไกลดอก ได้น้อยนึง เมื่อยค่ะ เมื่อยนั่งพักเมื่อยก่อนสักแป๊บหนึ่ง พี่น้อง พี่น้องค่ะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมันฝรั่งแค่นี้ก็ปลูกได้หลายแล้วจ้ะ ไคแหน่อยู่เฮ็ดงานสวนถากหุ่นน่ะ แดดออกก็จริงแต่ว่ามันบ่ค่อยร้อนปานใดนะ มันยังพออุ่นๆ มันยังพออากาศ อากาศมันก็ยังแบบยังมีเย็นๆอยู่นะ มันก็เลยบ่ บ่ค่อยเมื่อยปานใดจ้ะ สามีเขาไปเฮ็ดหยังอยู่ในในบ้าน มาเด้อมาซอยกันถากหุ่นนะจ๊ะ ถากแล้วก็จะพรวนดิน แต่ว่ามีมีเครื่องพรวนดินอยู่ แต่เครื่องพรวนดินมันเครื่องน้อยนะแม่มันพรวนได้แต่หน้าดินน่ะ มันบ่ขุดลงไปลึกอะนะ นึกออกบ่ เครื่องน้อย <laughs> เครื่อง เครื่องน้อยๆเป็นตาเหลือโตนเครื่องพรวนดินเนาะ แต่ว่าก็ใช้แรงอยู่เดะในการพรวนมันสิไปหน้าอย่างเดียวน่ะ เราต้องเราต้องดึงกลับมา <laughs> สามีย่างมาเบิ่งอะ เสร็จแล้วย่อมหนึ่งพี่น้อง เห็นปะเสร็จย่อมนี่ ตั้งแต่นี่ แล้วก็จะเหลืออีกย่อมหนึ่งฝั่งน้ำพุ่น ฝั่งตรงนี้ ก็จะเหลือฝั่งน้ำพุ่นค่ะ เหลือตรงนั้นหน่อยหนึ่ง เอาตรงนั้นออกก็พอแล้ว ปลูกมันฝรั่ง เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหัว เดี๋ยวจะขึ้นไปพักก่อนจักหน่อยพี่น้องค่ะ ฮ้อนแล้วก็ เจ็บท้องนำเจ็บลิ้นปี่ตอนเมื่อเช้านี่กินข้าวกับไอ้ป่นป่นปลาทะเล ตอนกินน่ะบ่เผ็ดเด้ แต่พอลงมาลงมาเฮ็ดงานมันรู้สึกแสบท้องไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปกินนมก่อนแล้วก็พักก่อนสักหน่อย ไปค่ะ ขึ้นไปพักก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลงมาเฮ็ดต่อ มาต่อกันค่ะพี่น้องค่ะ ตะกี้นี่ไปพักเบรก ไปกินนมมา เจ็บท้อง แล้วก็ไปพักมาหน่อยหนึ่ง กลับมาต่อกันพี่น้อง เหลืออีกยอมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ เหลือยอมตรงนี้ เอายอมตรงนี้ออกเสร็จแล้วก็ พอละค่ะ ที่ว่าได้หลายอยู่ค่ะ มันปลูกมันฝรั่ง เสร็จแล้วก็สิพรวนดิน พรวนดินก็อาจจะปลูกเลย หรือว่าก็รอมื้ออื่น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนค่ะ คันว่าเหนื่อยเหนื่อยหลายก็เหนื่อยหลายก็สิปลูกมื้ออื่น บ่ก็ปลูกมื้อนี้ซะเนาะ ให้มันแล้วๆไปค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็มีตอนเฮ็ดไทยเบิ่งก็มีกอแน่หยังแน่ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามัน เวลามันสิโดนนะค่ะไอ้เพิ่นว่าแค่ไอ้ถากหญ้าพรวนดินไปยังต้องถ่ายให้เบิ่งก็ก็ก็ถ่ายพอม่วนๆนะคะพี่น้อง <laughs> ถ่ายพอม่วนๆนะคะเนาะก็ถ่ายให้เบิ่งว่าชีวิตเมืองนอกค่ะ มันก็บ่ได้สุขสบายไปซะทุกอย่าง แล้วก็บ่ได้ลำบากอิหยังมากมายนะคะ มันขึ้นอยู่กับที่โตโตเฮาเองค่ะพี่น้องค่ะ ถึงเฮาจะอ่าได้ผัวฝรั่งมาชีวิตบ่ได้สวยหรูบ่ได้สวยหรูบ่ได้คือจังที่เฮาเคยวาดฝันเอาไว้ แต่ก็อยากได้แบบใดก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้องเออมีความสุขในแบบของของเจ้าของนะคะบ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดบ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใดค่ะ พี่น้องแข่งขันกับเวลากับโตเจ้าของกับพ่อพี่น้องค่ะ อืม สามีจะจุด เผากิ่งไม้อีกแล้วพี่น้อง ค่ะก็บ่ต้องชีวิตเรียบง่ายค่ะ พี่น้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเมื่อยก็เซาแค่นั้นเองค่ะ พี่น้องค่ะอยากได้แบบใดก็เฮ็ดเอาอยากกินหยังก็ปลูกเอาค่ะ พี่น้อง <laughs> ชีวิตเฮาก็ถึงแม้ว่าจะเลือกเกิดบ่ได้แต่ว่าก็เฮาเฮาก็เลือกในแบบที่เฮาเป็นได้นะคะเฮาเลือกที่จะเฮ็ดได้เฮาเลือกที่จะอันใดที่มันมีความสุขบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นก็เฮ็ดเฮ็ดไปเถอะค่ะ พี่น้องค่ะ อืมเฮ้ยเมื่อยพี่น้องถามว่าใบฟันสิงโตก็หลายอยู่เด้พี่น้อง ที่ว่าเขาเอาที่ว่าเขาเอาไปแกงขี้เหล็กกันนะเออแต่ว่ามันยังต้นน้อยอยู่ต้นน้อยและอีกอย่างก็หญ้าหญ้าอย่างอื่นมันหลายนะนะมันก็เลยเฮ็ดให้ใบฟันสิงโตบ่ใหญ่เพราะว่าหญ้ามันปกคลุมเยอะไอ้ถากออกไปเยอะถากออกไปเยอะอยู่จ้ะเพราะว่าเราต้องถากออกเลยเพราะว่าเราจะปลูกมันฝรั่งเนาะเตรียมพื้นที่ปลูกมันฝรั่งก็ต้องถากออกไปค่ะไปเฮ็ดต่ออีกหน่อยหนึงก็แล้วแล้วพี่น้องไปสู้ๆ แล้วแล้วพี่น้อง ถากหญ้าพรวนดินแล้ว พักดินไว้ก่อนมื้อนึงเดี๋ยวมื้ออื่นใส่เครื่องพรวนดิน ใส่เครื่องพรวนดินแล้วก็ ลงปลูกเลยค่ะ เจ็บมือไปเบิด โอ้ หิวน้ำ นี่แล้ว ฝรั่ง เดี๋ยวเมียชาวชาวสวนชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นแนวๆนี่แหละค่ะ น้ำจากก๊อกเย็นชื่นใจ พอละมื้อนี้ มื้อนี้จบแค่นี้ค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนเดี๋ยวตอนแรกจะไปต่อ ฟังทางผักไทย มันฝรั่งพักดินไว้ก่อนมื้อหนึ่งมื้ออื่นก็มาพรวนดินแล้วก็ลงปลูกเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์ขอกราบขอบพระคุณอ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ แฟนเพจทุกคนนะคะ ที่เข้าติดตามรับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์นะคะ <laughs> มื้อนี้พอแค่นี้ค่ะ มื้อนี้พอแค่นี้ไปแค่นี้จ้ะ พอแล้วเมื่อย แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย